ฉันได้รองเท้า สวัสดีจ้า
หนูก็เล่น
ฉันได้รองเท้าฟรีมา
ไม่เห็น
อุ๊ย เจาะเกาะสองทอมสัน คือมันไม่มีความมาเจาะเกาะมั่งเลยเหรอ
เป็นคุณอังกุเป็นคุณอังกฤษ
เล่นเล่นเล่น รอหัวห้อง
รอแป๊บ หาของดีๆอยู่
อุ้ย
แอนซิกเยียโซ6 years old.
คืออีเฟิร์สยังไม่นอนเหรอ
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
เรนโบว์
มันหลับตอนไหน
แบบตอนนอน
ลง YouTube นะครับ
ฉันเลิกเล่นตอนสามทุ่มครึ่ง
หึ
ฉันจะเลิกเล่นตอนสามทุ่มครึ่ง
โอเคครับ สามทุ่มครึ่งอะตอนนี้เท่าไหร่ละ สองทุ่ม
สองทุ่ม50
โอเค ได้หลายคลิปเลย จะไปลง YouTube
I hope this battle is as real as it feels.
คลิปหมดแล้ว
I've been tricked before.
ลงหมดแล้วอะนะ ลงทุกคลิปเลยที่เล่นด้วยกัน
เอาคลิปแรกไปเลยตีแรก
โอ้ย ตายตีแรกไหมเนี่ย
ก็บอกอยู่เอาคลิปแรกไปเลยตีแรก
เมื่อกี้สุ่มห้องไปอ่ะ
สองตีเลยตรงเนี้ย
เมื่อกี้สุ่มห้องไปไปเจอคนด่าด้วย โอ้โหโคตรโหดเลย
อุ้ยเลย ท่ออยู่ตรงนี้
อะไรใครพูดอะไร
หายไปไหนมาตรงนั้น
ไปตรงนั้น
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
มีคนนะคะไม่ใช่ค่ะ
มีคนกับผมอะ สองคน ไม่บวกดีกว่าหนีดีกว่า หันมาเพื่อนไม่อยู่สักคน
ไปตรงนั้น
ไม่กล้าบวก บวกไปก็แพ้อะเนาะเบอร์สอง
วายคนเต็มเลย
ใช่คนเยอะมาก
ใช่พี่
เฮ้ยคนเนาะตรงไหนอ่ะ
ชูชูชูเพื่อนอยู่
อ๋อ ระวังนะ มันตายยัง
อุ้ยเยอะเกินสามตัวเลย
มาละติดโล
เบอร์สองสู้
พี่วิ่งมาสามตัวเลยตายแล้ว
เก่งจังเลย ขอบคุณชาร์จนะ
พี่หลังจุ๊บผมได้แล้วพี่
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตายแล้วพี่โอ้โหซองยาว ปังซี่เลย
แคนพีเอสนะ
แล้ว
ใครวะ ใครอะ
ไปดีกว่า
ไม่ได้ตอบกันไม่ต้องงาน
ไม่เห็นจะรู้จักเลย
ฮะ เอาอะไร
แคนพีเอสใครอะไม่เห็นจะรู้จักเลย
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่รู้จัก
ใช่
สุ่มเจอเหมือนกันเนี่ยแหละ
อ๋อ
ทันเราจะเข้า
อันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่นะรอบก่อนชื่อไมกี้ เผื่อจำไม่ได้
ไปตรงนั้น
เปลี่ยนชื่อใหม่เชิญนี่แบบยังงงอยู่เลยใช่ไหมว่าใครเชิญมางงไหม
จำชื่อข้างหน้าได้
อ๋อข้างหน้านะชื่อเขียน
อ้าว
นี่ไปไล่หาดูคิดว่าโดนลบเพื่อนไปแล้ว
วง วงคือจบตรงไหนอะไร
ไปไล่หาเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าโดนลบเพื่อนไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ไอ้
ยัง เปลี่ยนชื่อเฉย
จบที่ ใครมีสไนอีกก็บอกผมขอนะผมแบบเอ้ยคุณลงใครยิง
ข้างมีตัวนะ
อุ้ย
มีตีนมา
ใช่ ตีนแรงด้วยตีนแรง
ที่ไหนอะ
มีตีนแต่ไม่เห็นคน อุ้ย
ตาย
ตกที่ใครเจอสไนผมขอเถอะใครเจอสไน
โอเคจ้า
โอเค
อุ้ยฟาร์มาสเวลสาม
อ๋อ
ของแรงของแรง
อ๋อโทรศัพท์อยู่นี่แต่ข้อเสียไม่ใช่
ปืนสีเขียวที่มันเอามาขายใหม่มันแรงไหมครับมันดีไหม
ไม่รู้ไม่ได้ซื้อ
มันชื่อปืนอะไรครับสองอันอะ เนี่ยผมถืออยู่เนี่ย เนี่ยผมถืออยู่เนี่ยปืนอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อมัน
ผมไม่รู้ชื่อ
แรงพี่แรงนะแรงนะพี่แรง แรงอยู่
ตายแล้วเราถึงรู้ว่าถือปืนอะไรเนี่ย
AN 30อะ AN 30
เมื่อกี้มันยิงกันอยู่แถวนี้เนี่ย
ปืนสไนไม่เจอจะเอากระสุนสไนไปให้ก่อน
ฉันเล่นบาเลตอยู่นะตอนแรกอะวางอยู่แถวๆนู้นอะ
บาเลตอะ
ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ
วางอยู่ตรงไหนบอกน้องเขาดิ
จำไม่ได้ละ อยู่ตรงบ้านตรงสะพานอะ นะสะพานแถวเนี้ย
พี่ผมได้
ไปตรงนั้น
พี่ผมได้ละได้ปืนมาละ
คนเหรอครับ
อืมใช่
ไปอ่ะ
เข้าไปใกล้ๆดีกว่าไป
คือได้คะแนนสองกระบอก
เข้ามาชาร์จเลยเนี่ย เป็นไงผมเก่งว่ะผมได้1คิวด้วย
ขอสุดท้าย
ตาย
เนี่ยของเต็มเลยมาฟาร์มเอา
มันสนามหน่อย
อุ้ยนี่เนี่ยเอาเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีสไนวายอ่ะ
มีสไนไวเอา ใครเอาเปล่า
แม่พี่เรื่องพี่ผมเจอตัวหนึ่ง
มาเอานะมาเอานะใครจะเอา
พี่อยู่ตรงตู้อะ ปิงลอยไหนอ่ะ
พาผมไปซื้อกล้อง red dot หน่อยครับได้ไหม
เฮ้ยมีคนชุบ
มีคนชุบ
พี่ไม่ตรงตู้โคตรเยอะอะ
ทำไงดี ตุยไหม
นี่มี AW เนี่ย
ตุยเลยใช่ไหม
พี่ผม
AW
แป๊บแป๊บ
กับกระสุนสไนเนี่ย
คนโคตรเยอะพี่ตรง
Double kill.
ตู้ ตู้ฝั่งนู้นอ่ะ
มันเก็บของจากศพนั้นมาหรือเปล่าเนี่ย
เจอของดี
บาเรีย
ตู้100 กว่านัดอ่ะมาดิ
อ่าพี่ระวังคน
เฮ้ย มีตัว
มันเล่นเล่นกัน
อุ๊ย
กดตายให้หน่อยจะชุบ
วายเอา เดี๋ยวไว้ตลับไปกับระเบิด
มีเท้าขึ้นมีเท้าขึ้นครับ
ตัวไหนยังไม่ทันได้เล่นเลยตายละ ดี
ข้างบนบ้านหรือเปล่า
พี่
ใช่ไหม มีเท้าขึ้นอ่ะ
กระโดดหนีไปละ
รอ ระวังนะ
เล่นแล้วขนาด
เล่นยาก
ตาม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 
ตัวไม่ในตรงนี้ ไม่มีบ่บ้าง
ตรงที่ชุบอะหมายเลขสี่ตรงที่ชุบมีไอ้พวกนี้นะ พามาเวลสามมั้งถ้าจำไม่ผิด
รอตามมาเร็ว3
เรียก
มันได้สไน มันได้สไนเนี่ย
เฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนไหนเจอแล้วพี่เจอกับ ปี
แล้วอย่างนี้มันตุ๋ยแน่เลยเชื่อไหมมันจะแบบ เข้ามาแบบลอยหลังเราอะ
อะไร
บอกหนึ่ง
ตรงนี้มีซองยาว ในบ้านมีซองยาว ในบ้านด้านหลังเบอร์สี่ ด้านหลัง
ขออีกแล้วกันเผื่อมีสไนด์
มีคนเหรอ
ไม่มี
คิดว่ามีคน
โอ้กอซ่าอีกแล้ว
โอ้ศพใครอะเต็มเลย ตรงนี้มีลูกซองนะ
ของอยู่นี่
แต่เราไม่เล่นเราเล่นปืนลูด
ต้องหัดเยอะ
เฮ้ยมีคนลงเต็มเลย
เฮ้ยมีคนลงพี่ปอน
ใช่ใช่
ที่เรา
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังพี่
คนลงกับเบอร์
ที่เรา รุดโดนมันเรื่องหัวรุด
โอ้ยโดนลาเนี่ย
Triple kill. Quadra kill.
รัดที่สุด เอามาสอง
ทนายอ่ะ ทนายหลุด
หวานเจี๊ยบ
ไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
นี่กระสุนสไน
แหลกมาได้แหลก
ของอยู่นี่
มันเยอะมานั่งหมด
ขอบคุณนะ
วันนี้ได้คิวเยอะกว่าเมื่อวานนะเนี่ย วันนี้ได้ตั้ง 4 คิว
อยากได้ AR
เฮ้ยมีตัวชุบกัน
ไหนไหน
ที่ตู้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 มันวิ่งมาชุบกัน
ไป อ๋อ
ไอ้ตรงตีนไอ้นครที่ตรงตีน
สู้มันครับสู้มัน
ที่ละทีที่ละที
อยู่ข้างบนบ้านละเข้าไปในบ้านละ
อ๋อ
อุ้ยพี่เคลลี่หนึ่งตัว เคลลี่หนึ่ง
อุ้ยอะไรเนี่ยปืนกูแรงกว่านะเนี่ยจะดาวแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เล่นก่อนคนนึง
ขอบคุณนะ
ที่ละตอนนี้เลย
Dominating.
เรียบร้อยตายแล้วมันยิงผมแต่มันยิงไม่โดน
มีข้างนอกมีข้างนอก
เฮ้ย เนี่ยข้างนอกผมเนี่ย จะยิงผมยิงไม่ได้เนาะ งงมาก
ไอ้เหี้ยหยิบปืนผิด
โทษทีน้องพี่เร็วกว่า
โอ้ยตีไม่มาฮัลโหลวางให้เอาให้หน่อย
โอ้ยนิดนึงกูจะพันเลือดเสร็จแล้วมึงเอ้ย
ขอบคุณนะ
ตายก็ตายให้หน่อยได้ปะ
โอ้ไม่ตรงกลางนี่มันเดือดอย่างวะ
เฮ้ย มีใครวางอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้คือไม่ฝั่งมันก็เปิดให้เร็วอ่ะ คุยคุยพี่มีตัวพี่อะไรวะ
เฝ้าตรงตู้นี่แหละเชื่อดิเดี๋ยวมันก็มาชุบ
พี่บอกว่า จากยิงหลังดีกว่าวะ
ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังมันบวกกันอยู่
ไม่ตาย
วางกับระเบิดไปที่ตู้ข้างล่างก็จบแล้ว
ใช่
ระเบิดตู้มทีเดียวอ่ะ
ตัวเต็มเลยฝั่งนู้น
ทำไงดี เต็มจริง มีเท้าขึ้นกับเบอร์สอง เจอละ หนึ่งคิว
โอ้แฟนไปในพนัน
อุ้ยผมตกใจเบอร์สอง
มีตัวมาข้างใต้
ใต้เลยเหรอ
โอ้ยนี่มันมาแล้วมันขึ้นมาข้างบนแล้วผู้หญิงตัวเดิมที่ไอ้ดอกมันมาเอาที่ตัวที่มันมาเอาไอ้ดอก มีอีกตัวนึงนะผู้หญิงอะอ๋อตายละ
สู้ๆครับสู้ๆได้แล้ว ผมชุบได้ผมชุบได้
ติดไอ้กิฟที่ศพเราสองอันนะ ตั้งไอ้วอลก่อนชุบนะระวัง
ผมไม่กลัว หรอกครับ ผมได้6คิวแล้วผมไม่กลัวหรอก
คุยอยู่เลย
มีใครมีเหรียญอีกบ้างอะ
มี12เหรียญนะพี่
มีแต่ตัวกับหัวใจ <laughs> เฮ้ยมีตัวอยู่ตรงต้นไม้ มีตัวอยู่ตรงต้นไม้หน้าผมเนี่ยมาช่วยผมยิงหน่อยดิ ใครมีระเบิดไหมเนี่ยตรงต้นไม้ต้นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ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 
หัวพี่หัวหัว
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
หัว
<laughs> มันจะยิงผมไปเมื่อกี้ผมยืนอยู่โอ้โหโคตรเหลี่ยมเลยอะ นั่นแหละนะตั้งไอวอลแล้วตั้งไอวอลแล้วจอยวอลมัน
โอ้หัวพี่
นั่นแน่ตั้งไอวอลหลอกมันตั้งไอวอลหลอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้าติดหน้าต่าง
เอ้า
พี่ติดหน้าต่างพี่
โทษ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 เอ้าผมตาย
ออกก็แรงอ่ะ
โอ้โหไม่
โคตรแรงอ่ะ มาพี่หน้าหมู่บ้านนะ
โอ้โห ตายหมอก
ทางซ้ายข้างหลังตัวนั้นน่ะทางซ้ายอ่ะ ทางซ้ายอ่ะตรงเสาไฟทางเสาทางแท้งน่ะเออตรงนั้นเนี่ย
นะ
ตายหมอซะงั้น
มีตัวหนึ่ง
แปะพิกัดกระโปรงใส่ง่ายราคาน่ารัก
ตรงคอนเทนเนอร์เลยเนี่ย
นี้จะมีสามแบบสามสไตล์
คอนเทนเนอร์เล็กๆอ่ะ
ที่หนึ่งต้องมาละที่หนึ่งต้อง
ไม่ใช่อันใหญ่นะ
รู้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาละ
แล้วก็ในห้องมีตัวหนึ่ง
ไม่แพ้แล้ว
ลง YouTube นะครับอย่าลืม
กระโปรงด้านนอกเลยใส่แล้วไม่ต้องกลัวโป๊นั่งสะดวกแบบต่อมากระโปรงปรับเอวได้เนื้อผ้า
อุ๊ยอุ๊ย
แพ้แล้วมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ใช้ด้วย
พี่มันโผล่มาแล้ว
ปรับเอวได้เองเลยผูกเชือกเป็นโบข้างหลังเอวใหญ่ขึ้นก็ปรับ
นี่สเต็ปนักแข่ง
เอวเล็กลง มากระโปรงรูปข้างรุ่นนี้ไม่มีพับในใส่ได้หลายสไตล์มากเนื้อผ้า
ถึงก้อนหินเราก็สบายแล้ว
ไม่สบายแล้วระเบิดมาแล้วเนี่ย
ใช่ไปหินเราก็สบายละ ฟุบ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 เฮ้ยรอดนี่ไง
หลบอยู่บนหลบอยู่บน
อันแน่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 มีลูกซองซะด้วย
ร้อยพี่ตายนั่น เดินหลอก
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาเหอะชนะไปเหอะ
skill อะไรวะนะ
ไม่มีอะไรเหลือละ
skill อะไรวะนะ
อุ้ย มีเจ็ดคุกอยู่
ได้ที่สองเก่งอยู่เฮ้ยผมได้ที่หนึ่งครับผม6 kill